แม้ว่าดาวมันจะโชว์นมอะ่ะแต่ขาหนี่มันก็ดัำมากรู้ไว้ซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเ <c oughs> นี่คือช่วยให้อะไรดีขึ้นหรือเปล่าอะนั่นนั่นใครนะ่ะ <c oughs> ทุกคนคะนี่คือน้องดีหรือนี่เป็นนางแบบใหม่ที่จะมาประดับวงการแทนนางแบบแก่ๆขนตายาวแต่อายุงานสั้น <c oughs> สวัสดีคะ่ะพี่พังดาว <c oughs> พี่พังดาวเป็น นีดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอพี่พันดาวดีหรือนี่ลรอ <c oughs> <c oughs> ฉันเกลียดชื่อเธอมาแต่ฉันอยากให้เธอดูกระจกสะหน่อยสิหนังหน้าเธอนะ่ <c oughs> สะสภาพเธอเหรอจะมาเป็นซูเปอร์โมเดลคงยากหน่อยนะฉันกับเธอมันกระจุกคนละเอิด ยากหรือไม่ยากได้หรือไม่ได้เนี่ยตอนนี้น้องดีหรือนี่ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์สารส้มคนใหม่แทนนางแบบปลดระวางแล้วระวังมันนะจะดาวอีกไม่นานเธอก็จะเด้งเหมือนขนตาเธอนั่นแหละปากดีนะนะนงเขียนประเดี๋ยวแม่ต่ตาหลุดเลยอ๊อนันกัะปู๋ฉันก็หนีให้ให้หูหลุดเลยนะ มาเขียดกันอยู่ในช่วงตันสี่่าหนาวอะค่ะมีใครมีอะไรให้กกินบ้างไหมคะแกคงโมโหหิวอะค่ะมีใค่มีอะไรให้กินบ้างไหมคะเ่เอาเอาไปหน่อยเถอะเอาไปดนี้จะมีอีพวววอดอย ไปเคียน <c oughs> ไปเคียนเะคะต้องไม่เป็นไรเลยนสงสาร